สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ EP นี้เป็นหน่วยล่าง2สูตรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่งวดใหม่งวดวันที่1มีนานะคะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาดูงวดที่แล้วกันก่อนนะคะว่า มีอะไรเข้าบ้างนะคะ EP 1นะคะ EP 1เป็นหน่วยล่างนะคะเพื่อนๆเป็นหน่วยล่าง หน่วยล่างพิกุลให้ไป490นะคะ ออก0นะคะเป็นหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะเข้าตรงๆนะคะหน่วยล่าง อันนี้ EP ที่1นะคะเพื่อนๆ EP ที่5นะคะ EP ที่5เป็นเด่นล่างระยะยาว2สูตร อันนี้ก็เข้าดีนะคะเข้ายาวนะคะ ชนกันที่0กับ1นะคะแต่ออก0ออก0ที่หลักหน่วยนะคะ0กับ1นะคะอันนี้ได้9012นะคะอันนี้ได้6701นะคะชนกันที่01นะคะออก50เป็นหลักหน่วยนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นเด่นล่างระยะยาวนะคะ อันต่อมานะคะ EP สุดท้าย EP ที่7นะคะจะเป็นจับคู่10หน่วยล่างนะคะ จับคู่10หน่วยล่าง อันนี้ของพิกุลนะคะ6งวดที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า งวด843นะคะของพิกุลให้นี่ออกตรงๆนะคะเพื่อนๆงวดออก863อันนี้ออกโต๊ดนะคะ งวดที่3ที่เข้านะคะ51อันนี้เข้าตรงๆนะคะ เข้าตรงๆนะคะ งวดที่4เข้า23นะคะอันนี้ก็เข้าตรงๆงวดที่5เข้า51อันนี้ก็เข้าตรงๆนะคะส่วนของล่างนั้นเข้ามา3งวดติดๆนะคะออกตรงๆ3งวดติดนะคะส่วนงวดที่ผ่านมาออกกลับนะคะเพื่อนๆพี่กุลให้ไป05นะคะออก50แต่ก็ถือว่าเข้านะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะคะและที่สำคัญก็คือแถม77ของบนมาด้วยนะคะเพื่อนๆมี77ด้วยนะคะไปเข้า2ตัวบนนะคะแล้วก็ เข้า05ซึ่งเป็นตัวกลับของ50ล่างนะคะถือว่า4งวดติดแล้วนะคะล่างของพี่กุลที่เข้ามา ทีนี้ใครถูกเยอะนะคะถ้าอยากจะเลี้ยงกาแฟพี่กุลก็กดปุ่มขอบคุณได้ที่ใต้คลิปนะคะคนไหนถูกเยอะก็ขอบคุณกันได้นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาเริ่ม10หน่วยล่างงวดนี้กันนะคะ อันนี้เป็นสูตร หน่วยล่าง2สูตรนะคะเพื่อนๆใครยังไม่ถูกก็แก้ตัวในงวดต่อๆมานะคะทีนี้เรามาดูหน่วยล่างกันนะคะพิกุลเอามาให้ดู6งวดนะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูงวดที่1กันนะคะ สูตรที่1นะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะคะ อันนี้นะคะสูตรที่1นะคะเป็นสูตรเก่านะคะ ส่วนสูตรที่2เป็นสูตรใหม่นะคะเพื่อนๆสูตรเก่านะคะคำนวณได้501นะคะสูตรใหม่ได้901นะคะ ชนกันที่0กับ1นะคะออก21นะคะเข้าหน่วยนะคะ มาดูงวดที่2นะคะงวดที่2สูตรเก่านะคะคำนวณได้167นะคะสูตรใหม่คำนวณได้901นะคะชนกันที่1ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆ ชนกันที่1นะคะออก51เข้าหน่วยเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3ชนกันที่3ตัวเดียวนะคะเพื่อนๆหลักหน่วยนะคะชนกันที่3ตัวเดียวออก23นะคะ มาดูงวดที่4นะคะงวดที่4งวดที่4นะคะ สูตรเก่าคำนวณได้167นะคะสูตรใหม่ได้012ชนกันที่1นะคะ ออก51ทีนี้เรามาดูสูตรกันนะคะเพื่อนๆเรามาดูสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้นะคะอันนี้เป็นสูตรเก่าก่อนนะคะสูตรที่1สูตรเก่านะคะ สูตรที่ใช้หลักแสนนะคะ3ครั้ง5บวกกัน3ครั้งได้5นะคะ บวก หลักพันนะคะ2ครั้ง8บวก8เป็น6นะคะ บวกด้วย หลักหน่วยล่างนะหน่วยบนนะคะ0บวกด้วยหน่วยล่างนะคะ3ครั้ง5 3 15นะคะได้5แล้วก็บวก8คงที่นะคะ ก็จะได้5กับ6เป็น1นะคะ1 0กับ5เป็น5 1กับ5เป็น6 6บวก8เป็น4นะคะเพื่อนๆ4บวก5นะคะ เป็น9แล้วก็บวก1นะคะเป็น0งวดที่แล้วนะคะเราได้490นะคะอันนี้เป็นสูตรเก่านะคะสูตรใหม่นะคะสูตรใหม่เป็นสูตรง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อยหลักร้อย7นะคะ7บวกด้วยหน่วยล่างนะคะ1 7บวก1ได้เท่ากับ8นะคะเพื่อนๆ8นับไปอีก1เป็น9นับไปอีก1เป็น0 2สูตรนะคะชนที่9กับ0นะคะ เข้า0นะคะหลักหน่วย ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะเพื่อนๆเรามาดูงวดนี้กันว่าหน่วยล่างของเรานั้นคำนวณได้อะไรนะคะอันนี้เป็นงวดวันที่10งวดวันที่1นะคะเดือนมีนานะคะเพื่อนๆสูตรที่ใช้นะคะ แสนนะคะ3ครั้ง8บวกกัน3ครั้งได้4นะคะเพื่อนๆหลักพันนะคะ2ครั้ง7บวก7เป็น4นะคะ หลักหน่วยบนนะคะ7หลัก10ล่างนะคะ3ครั้ง5บวกกัน3ครั้งได้5นะคะแล้วก็บวก8คงที่นะคะ เป็น8 7กับ5เป็น2 8กับ2เป็น10นะคะ10บวก8เป็น8นะคะ8บวกได้5นะคะสูตรที่1บวกได้5 8กับ5เป็น3นะคะ บวก1เป็น4อันนี้เป็นสูตรที่1เป็นสูตรเก่านะคะเพื่อนๆเป็นสูตรเก่า ทีนี้เรามาดู สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่ก็คือใช้หลักร้อยนะคะหลักร้อย3หลักหน่วยล่างนะคะ0 3บวก0เป็น3นะคะ บวก1เป็น4บวก1เป็น5นะคะเพื่อนๆ2สูตรนี้ชนกันที่3กับ4นะคะ3กับ4จะมาตัวไหนนะคะในหน่วยล่างงวดหน้านะคะ พิกุลมองไว้ที่3นะคะ อันนี้นะคะพิกุลคิดว่าน่าจะเป็น3เพราะว่าสูตรของพิกุลหลายๆสูตรที่พิกุลไม่ได้เอามาลงก็ได้3นะคะเพื่อนๆแต่ว่าพิกุลเอามาให้ดูแค่2สูตรนะคะ อันนี้เป็นหน่วยล่างนะคะเพื่อนๆเป็น EP ที่1นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พิกุลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ